ก่อนหรือน่าจะดูก่อนหนึ่งเดี๋ยวจะไปนะเจอกันนะ
ดูก่อนก็ได้พี่
ไม่อยู่จนจบอะพี่
สองกล่องนะครับ random two
ไม่จริง
random two box
พรุ่งนี้ผมก็ทำงานเหมือนกัน
พี่บอกเอออยู่กับพี่จนจบอ่ะ
แบงค์บ้านอยู่ไหน
เนี่ยฟังเพลงหนึ่งเพลงก็ถึงบ้านแล้ว
กล่องนี้มีวลาโฮวิดไหมไม่น่ามีวลาโฮวิดอยู่ฟีออฟีออไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกถูกไหมครับ
โอ้โหดูถูกดูถูก
วลาโฮวิด
ผมบุรีย่อยอีกแล้ว
ไม่ใช่เขาถามว่ากล่องนี้มีวลาโฮวิดไหม ไม่มีเขาก็แค่บอกว่าฟีออไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกอ่ะกูบูลลี่ยังไงวะ
โอ้
เอาเป็นโค้ดของ ชื่อนักเตะหลังทีมหมายมันหมายโค้ดการ์ดหรือเปล่าครับอ่ะกูเหี้ยแม่งแถวนี้แม่งมีแต่คน random ทีมทุกท่าน อันนี้คือทีมเหมือนที่บอก random ทั้งชื่อและทีมเขียนชัดเจนคนที่อยู่ในเบรกหนึ่งมีสารัตกัมปนาธันวาอาลาดินบาเบียหนามพิตีไบรอันพี่ตุ้ยเควินตังบอสโหนงหลุยส์ซิลวามันนี่นัทพงศ์สิทธิพรวิสรุตบอสปีโป้แล้วก็ แบงค์ที
นี่นี่เขาด้วย
แรนดอมมาผมนะน้องผมเนี่ยนะพี่หลังจากการกลับมานะเชื่อในดวงน้องผม
นี่แรนดอมทีมใช่ป่ะ
ใช่
ริว
อินเตอร์อาตาลันตา
ริว
โคตรใจร้ายเลยให้แบงค์ทีริวเนี่ย
อินเตอร์อาตาลัน
ไหนว่าชื่อคนอยู่ไหนเดี๋ยวให้หัวเราะดิเดี๋ยวไม่ได้กูว่ามันนี่เนี่ยได้ริว
ไม่พี่
ผ่านกลับมา
แบงค์ทีอะไรอินเตอร์
หลังจากไม่มีใครรู้จัก โอ จี มันนี่เนี่ย
อินเตอร์อาตาลันตา
บ้าพี่อย่าไปพูดอย่างนั้น
แล้วก่อนนะ
มันเนี่ยจะได้เซบีย่าเรียลปอร์โต
บูลลี่อะไรเงี้ยเขาเรียกบูลลี่ของจริง เงี้ยเขาเรียกว่าบูลลี่ของจริง กด record ได้ไหม record แล้ว list randomizer อยู่ไหน
ถ้าพี่ไม่อยากให้กระตุกเราก็ทำสองเบรกทีเดียวเลยไง
ไม่เอา
อินเตอร์เบอร์อะไรอ่ะ แบงค์ทีได้แน่นอน
ไม่สลับพี่
แบงค์ที่อยู่ล่างสุดมันแล้วเนาะ
แรนแรนดอมทั้งทีมนะพี่
สารัตอยู่บนแล้วก
ชอบ็
ชื่อ
พี่ชอบความลำบากในการทำเขียนเยอะ
อ๋อคนลำบาก
การให้ที่การที่เราเราทีมมาใส่ชื่อ
ๆเออ
ชื่อมาใส่ทีมก็จบแล้ว
ถ้าเออ เดี๋ยวมันเดี๋ยวจะง่ายไป
เดี๋ยวมันจบเร็วไป Dice Roll Roll Dice
แบงค์อยากได้ทีมอะไร
สี่บวกสามเท่าไหร่เจ็ดเจ็ดทีก่อน
เอาเอาจริงอยากได้
ก็จริงที่ผม
เจลาร์ด
หนึ่ง
ผมกลับตอนเนี้ยกลับรอให้จบแล้ว
ลิเวอร์พูล
สอง
กลับอ่ะมันก็ดึกกว่า
อยากได้เจลาร์ดไม่ก็ดอก
เข้าเข้ากว่า
ไม่ผิดไง
บาสวย
กลับไม่ทันลูกอยู่แล้วไงลูกกลับก่อน
สาม
มันก็อยู่นี่แหละ
เขาบอกเมียนะ
สี่
พี่แบงค์กับพี่อิดไม่ให้กลับบ้านครับ
เออ
คืนนี้จะพาไปนอนอะไรก็ไม่รู้
ห้า พูดออกสื่ออีก
ข้างถนน
หก
เปล่าหรอกแฟนพี่แบงค์ได้ยินกลับไปนี่ไว้หน้าสามร้อยนะ
แล้วก็ เจ็ด เจ็ดยับเลย
ได้ที่หนึ่งแล้วครับ
แบงค์ทีที่หนึ่งโอ้โหมันได้มิลานมาแล้วเนี่ย
หมดเลย
ยังไม่ต้องรีบความจริงไม่เห็นต้องมารีบจ้องเลยพี่เพราะว่ามันต้องมาประกบดีๆนะ
แบงค์ที หนำ
พี่อ่ำได้ดวงดี
วิสรุต โชคดีนะพี่ตีไม่อยู่ จะบอกทำไมพี่ไม่ปิ้น พี่พร
โอ้ยถ้า แรนดอมอิมิเนนเราได้ที่หนึ่งนะ เออ
พี่ตีที่ห้า
หนึ่งนะพี่
บอสที่หก บาเบีย ที่เจ็ด มันนี่อยู่ไหนวะ แปดกัมปนาไบรอัน is spot
เราได้ต้องพิมพ์อีกรอบเนี่ย
nine
แล้วเราต้องพิมพ์ใส่อีกพี่
ใช่ใช่
มันไม่ได้จบง่ายๆมันไม่ได้จบง่าย
รู้กูได้อีแล้ว
กลางๆ
บอสสิบ อ่าปีโป้สิบเอ็ด
เออยังไม่เห็นมาดีมาดีนี่จะเป็น
สิบสองทานพีระ
จะเป็นไอ้นั่นนะพี่เป็นในรุ่นเลเจนด์
น่าจะป่ะ
เคยเคยเคยออกไปแล้วเมื่อกี้ก็มีไม่ใช่เห
ใช่อยู่แล้วแหละ
สิบสามสารัตไม่
รอ
ลายเซ็น
ลายเซ็นนะพี่
อ๋อ
ต้องต้อง legend อยู่แล้วแหละ
เลเจนด์
ยังไม่เคยเห็นเลย
สิบสี่เควิน
น่าจะสวยเหมือนกันผมว่าเลเจนด์ลายเซ็นน่าเก็บ
ทำไม ไม่แลน สิบห้าเขียนว่าโหน่งได้ไหมเพราะชื่อโหน่งยาว
ใช่ทุกตัวเลย
สิบหกตังทำไมไม่แรนดอมทีเดียว
นั่นน่ะดิพี่
เอาชื่อใส่ทีมทีมใส่ชื่อจบ
สิบเจ็ดณัฐพงศ์ เดี๋ยวมันจบเร็วไปไง ลุยส์
แล้วเราเข้าไปรีลาตอนเปิด
สปอต เอทีนพันวาอลดินสปอตสิบเก้า
พี่ตุ้ยที่ที่สุดท้าย
แล้วก็พี่ตุ้ยที่ยี่สิบ มา
ต้องแรนดอมอีกที แล้วก็กดอีกเจ็ดเจ็ดครั้ง
เดี๋ยวผมขอดูน้องรักผมก่อนน้องรักผมเบอร์หนึ่ง
ใช้ ใช้เต่าเดียวกันนะครับ
วิวง่ายๆเลย
ใช้เต่าเดียวกันนะครับเจ็ดทีนะครับโชคดีครับทุกท่านครับก็
ต้องเชื่อพี่เว้ย
เอซีมิลาน
วิว
อินเตอร์อินเตอร์
อาจจะเป็นไลฟ์ซิกบูฟอะไรอย่างเงี้ย
อินเตอร์ชัวร์
บูฟบูอย่างเงี้ย
แบงค์ทีอินเตอร์แน่นอน
แต่ละคนรู้สึกรักแบงค์ทีแล้วก็เต่าเดิมเจ็ดทีนะครับยังหาลิสไมเซอร์ไม่เจอเลย
เอออินเตอร์
คนลุ้นหมด
เลขอะไรที่แบงค์ไม่อยากได้ทีอ๋อมันไม่เกี่ยวนี่หว่า
ผมยังจำไม่ได้ว่ามีทีมอะไรมั้ง
อินเตอร์แน่นอนครับแบงค์ที
เซบีย่าอยู่ยี่สิบบนสุดเคซีมิลานเจ็ดทีมาดูซิแบงค์ทีจะได้อะไร เจ็ดทีป่ะเจ็ดทีโอเคหนึ่ง สอง ความตื่นเต้นหายไปเพราะกดไม่ได้
กีฬา
มันเพิ่งสองทีสาม
อินเตอร์แน่นอน
เอซีเว้ย
สี่
ตอนนู้น
ห้า
อินเตอร์ชัวร์ชัวร์
ริวอะ
โอ้
หก
โอ้อันนี้ก็ดีแต่ว่า
อินเตอร์ชัวร์ชัวร์
โอ้โหแล้วมานี่เอซีมิลาน
มันผ่านไปแล้ว
โอ้โหแล้วพี่เคยดูนะคันนี้ยี่สิบจะเด้งกันมาอยู่หนึ่ง
ด้วยอ่ะ
ริวไปอยู่หนึ่งปึ๊บ
อินเตอร์ อินเตอร์ชัวร์
เปี้ย
เจ็ด
เปี้ย
อินเตอร์แน่นอน
มิลาน
โอ้ยกลับมาไม่ลาน
ใครได้อินเตอร์รู้ป่ะ
ใครพี่
โอ้ ผมได้เอซีอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยมันนี่เหรอ
แบงค์ที แบงค์ทีเอซีมิลานหนำเรียวมาดริด
เออดีวันนี้รับไปเลย
วิสรุตไลป์ซิกกับวูบวก
มีอะไรนะคุยง่ายๆอ่ะ
ต้องหมดดีนี่ยังไม่เคยออกเลยเนี่ย
ไลป์ซิก
เอาดูโอ
กับวูบวก
ไม่ออกหรอก
ดูโอ
ของนี้ไม่ไม่ออกหรอก
สิทธิพร เลียว พิตีซาวบวกลุ้นลายเซ็นซาโบไลไปบอสสปอต หกยูเว่
นี้มีแล้วอย่างสวยเลย
บาบาเบียสปอร์ตเจ็ดใครอ่ะลิเวอร์พูลอัปเตอร์ส
แต่ลายเซ็น อืม
ลายเซ็นก็ปกติเหรอ
กัมปนาแปดคือแมนยูขอรับ
ผมว่าตรงนี้มันแหม่งๆดูเขียนไปนิด
Brian เค โอ ไนน์ has Dortmund Boss สิบ has
นี่ นี่นี่วันนี้แหละ
Sevilla combo นะบอส sorry ปีโป้สิบเอ็ดลิเวอร์พูลเจอราร์ด combo
ย้อนกลับไปเบรกก่อนนะ
ตัวนี้ก็ดวงดี
ผมถืออินเตอร์
เออ
มันนี่สิบสองอินเตอร์ combo สารัตสิบสามบาซ่าเควินสิบสี่แมนซิตี้โหน่งสิบห้า พี เอส จี มั้งลุ้นเมสซี่ไปสิบหกตังบาเยิร์น
อืม
ณัฐพงศ์สิบเจ็ดคลับบรูชลุยส์เดซิลวา eighteen has Ajax อลาดินเชลซีพี่ตุ้ยอะ
ตู้จบอาร์ตมาดริด
แอตมาดริด
คงเจ้าฟิลิกแหละสไตล์เดิม
เออมีฟิลิปจริงๆนะ
พี เอส จีมีเมสซี่ลายเซ็นไหมมีขอรับชุด พี เอส จี ขอรับ
จริงๆถ้าแรนดอมได้
อ่ะ
อาร์ตอาร์ตสักอันน่าจะดีใจกว่านี้อย่างน้อย
recap แบงค์มิลานหนามเรียวมาดริด วิสรุตเป็นไลฟ์ซิกกับวูฟบวกสิทธิพรเลียวพี่ตีซาวส์บวกบอสยูเว่บาเบียลิเวอร์พูลอาร์เตอร์สกัมปนาแมนยูไบรอันเคลเฮสดอร์ทมุนบอสมีเซบียาคอมโบปีโป้เป็นลิเวอร์พูลเจอราร์ดคอมโบมันนี่อินเตอร์คอมโบสารัตบาซ่าเควินแมนซิตี้โหน่ง พี เอส จี ต่างบาเยิร์นนัทพงศ์ขับบรูชลุยส์ซิลวา has Ajax ธันวาอาลาดินเชลซีพี่ตุ้ย has แอตมาดริด
หินก็ปอดแข็งแรง
แบงค์มันลงมาพี่ พอมันได้แรนดอมได้ เอ ซี เสร็จมันบอกว่ามันน่าจะได้อันที่มี artwork
ทำไมเมื่อกี้ไม่จบที่หกแล้วแบงค์ได้ริววะ
นั่นแหละดิพี่มันเที่ยว
ใช่ป่ะหกเมื่อกี้ได้ริวป่ะวะ
ใช่
ไม่ใช่พี่ห้าได้ริว
เฮ้ยห้าห้าพี่ห้าได้เร็ว
ทำไมไม่จบที่ริววะ
น่า
น่าถุงมือเนี่ยน่าเบื่อแกะไม่ออก เดี๋ยวนัดไม่ได้กลับไปหาลูกนี่รีบมากเพื่อนัดเลยเนี่ย
รักครอบครัวนะ
เอ้า แล้วของดีจะออกมันถึงแบบ มันนี่แม่งไปนั่งเลยพอเป็นอินเตอร์
ผมได้กลิ่น
อินเตอร์นี่มีนอกจากชไนเดอร์ไหม
ได้กลิ่นห้องคว่ำอีกแล้ว
นอกจากชไนเดอร์
แคสโตอ่ะพี่
มันจะมีอีกปะเหมือน
อินเตอร์มีใครวะ
มีชไนเดอร์มีอีกตัวใครอ่ะ
เอโต้มันเซนบาซ่านี่งวดนี้ถูกปะ
ใช่
มันควรจะมีดี
ตัวตัว
อินเตอร์มีตัวเดียวเลยเหรอ
ตัวหนึ่ง ไม่ใช่อ่ะพี่
น่าจะใช่ ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
ฮากิมี่ไหมพี่
ฮาคิมี่ป่ะเออ
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
มันน่าจะมีอะไรอย่างนี้
ไม่ช่วงหลัง Topps มันชอบเอาอินเตอร์ใครมาเซ็นอ่ะมีหรือเปล่าเซนซี่ป่ะไม่รู้มีหรือเปล่าช่วงหลังเห็นอินเตอร์นี่
เวนซี่ ไม่น่ามีพี่ยังไม่เห็นเบรกการ
มา good luck to you all break one record อยู่แล้ว Deco Random one
เอ ซี ดูโอออกเบรกนี้เบรกหน้าผมนอกไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ออกหรอกไม่อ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 อก
อ๋อ อ๋อ
จะให้แบงค์มันได้ ดูโอ เอ ซี เลยเหรอ
ไอ้กิจถามมันตั้งแต่มาได้หนึ่งหนึ่งเลย
แค่แค่ แค่มันได้ลายเซ็นเมายังไม่อยากให้มันได้เลยดีสุดที่จะให้แบงค์ก็คือเต็มที่คือโตนาลี่ลายเซ็นเอาไป
โอ้ยไม่เคยกินนะ
เต็มที่ก็คือ base card อะแบงค์อะ เลือก base card เอ ซี กลับไปเลยจะได้ไม่ต้องแยกเพราะว่าประหยัดเวลา
มา
อย่างน้อยอย่างน้อยขอพ่อลูกเถอะเอาพ่อ
แต่มือเพื่อ
ไงมัน
ลูกมาก็ได้น่าจะเบรกอะ
กอเรส กาฮันโตนาเลเจนสเปรีฮาคิมี ไม่ใช่อินเตอร์นะ พี เอส จี แล้ว
อ่า
เวียรี่เลเจนเจอราเลเจนเอ็มบัปเป้
มัน ลดรอด
เฮซุสนาวาสที่ครั้งแรกที่เห็นเลยเฮซุสนาวาส
เนี่ยช้อปปิ้ง
ปูอีก จริงๆอ่ะเพิ่งเห็นครั้งแรกจริงอ่ะ
เป๊ะเป๊ะเอ้ยนี่โห ไม่ทำหน้าที่
ตีซะรุนแรงซูโซ
ทำถูกแล้ว
เดล นี่ก็เห็นครั้งแรกวะเนี่ยเดลคามาวิงกาปีโป้โมเมนต์ ลาเซนพรอดิจี้มูลเลอร์อิคลา
เฮ้ยได้มาแล้วอะไรไม่รู้
เดี๋ยวได้เยอะแน่นอนปีโป้
เฮซุสมาใบที่สองเลยอ่ะ
ไม่ช็อตแล้วพี่
เดี๋ยวได้เยอะปีโป้ไป
เดี๋ยวมันดีนี่พ่อลูกนะ
เอาเอาอย่างน้อยอย่างน้อยๆขอเถอะ
หมายถึงเบสนะ
กรีลิช
เออ เบรกเอา
โดนัมเบอร์เซเว่นบราฮัมดีอาสเรเซนเดนเบริมากุนโดกาเลเจนคอสตาเดเมีย
ยา
เบล
สีแปลกๆอ่าผมก็รู้สึกเหมือนกัน
อะไร
ไม่สีพื้นหลังเบนเซม่าแปลกๆครับ
ไหนครับ ไม่อะก็สีฟ้ามัน
แปลกไง
มันเตะที่มาดริดที่สนามมันซ่อมอยู่ไม่ใช่ครับ สนาม
ที่สนามมันซ่อม
ไม่แชมเปี้ยนลีกช่วงซีซั่นนี้มันเตะที่สนามซ้อมมันไง
สนามซ้อมมันหลอนนี่เมื่อกี้เห็นพื้นหลังฟ้าๆมันเมื่อกี้ไหม
โรบบี้ ซาสลิเนชบาซ่าอีควอไลเซอร์เลเจนแคทเลพรอดิจี้เลวาลาพอร์ตยังไม่เห็นเลยที่เป็นอินเตอร์ของมันนี่เลยวะ อินเตอร์มันไม่ค่อยมี base card ด้วย
ใช่มีมันไม่ค่อยมีการ์ดเลย
มันมีไอเซโก้โมเมนต์ไงพี่
ไอ้ number nine อะ
ใครนะพี่
ฮาวิเอเลียตพอดจี้แวนเดอร์ซาฟาติเคียซ่าเอโต้แมคเคนนี่โมริบ้าบาลเดแอนโตนีเบนซิม่านาย
ไม่น่าลุ้นอะไรเลย
เฮ้ยผ่านไปไวเหมือนโกหก
เริ่มเปิดเร็วอะ เค ดี บี อาร์ต คาซิยาสโกเซน อัตเนี่ยมานิดาและแอตแลนตาโอมาริชาร์ดเฟรงกี้เดยองหลุยส์ซัวเรสเกเทนเบิร์กเมสซี่เฮ้ยนี่ครั้งแรกที่เห็นนะดิเบล่าเทนเนี่ยปะ
ชอบปิดชอบปิดพี่ชอบปิด
เออ อยากได้ถ้าได้ซื้อไป
นี่เนี่ย บอส
พี่พอด
ขอบอสคงให้
พี่วอลอยู่อยู่ก็เอาไปเลยครับแบงค์
ย้อนกลับไปเบรกก่อนสองกล่องได้สองลายเซ็นเลยนะ
เออ
นี่
สวยนะเนี่ย
อาจจะเป็นโหลดอินเตอร์ก็ได้พี่
ดู
เหี้ยแล้วไม่ครับ
ลาตินี่เราดูบักโจเดลเตเบส
ดูก็รู้แล้วมันกลับไปนั่งแล้ว
อะไรวะพี่
เออไม่มีอะไรแน่นอน
เบอร์สิบจูมีแต่ดีๆ มีแต่ชื่อดีๆทั้งนั้นเลยปลาตินี่
เราดู
รอแป๊บนึงนะทุกท่านมันต้อง sleeve เยอะ
ไม่มีมาดินี่มาเลยอะ
Legend Base Card เหรอ
ไม่เป็นนะ
โอเค
มันจะเอาถึงดูโอพ่อลูกไอ้ไอ้ดูโออุสไอ้อินซากี้พี่ โลภอย่างเงี้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้กินหรอก
สีแท่งเอาอีกแท่งอีก จะไรเยอะ เวลาไม่มาจะได้ไม่ช้ำ
เหงื่อแตกพักใส่เล่นนะพี่
ร้อนเนี่ยใส่ถุงมือเนี่ย
นี่นะผมใส่เล่นแป๊บเดียวนึงเหงื่อแตกปักปักปักเลย
ไอ สีตังควรจะสปอนเซอร์กูอะเพราะว่าตั้งแต่กูใส่เนี่ยเบเกอร์ไทยซื้อเขาน่าจะแต่ช่วงนี้โควิดไงเขาขายดีเยอะ
เขาไม่งอลูกค้าพี่เพราะว่าเขาช่วงนี้
ใช่ครับ
ตลาดต้องการเยอะ
ยังไม่เห็นซาบัวสักใบนี่ไงใช่ปะวะไม่ใช่นี่ไลป์ซิก เมื่อกี้ตอนเปิดมีนะเห็นหมายว่าไม่ใช่ในสี่ในในกล่องเนี่ยเมื่อกี้ตอนเบรกอะเห็นไอ้ชื่ออะไรไฮเลอร์อดัม
อาเดยามี่ครับ
ป่ะอาดิเยมี่ก็เห็น
ซาบัวกับอาเดยามี่พี่
อ๋อซาบัวอาดิเยมี่เมื่อกี้เห็นใช่ใช่ใช่
จะมีเนี่ย
นี่มันอะไรพี่
จะมีมันก็เหมือนจะเก่ง ชอบ เห็นที่ลง
มันเจ็บไปไหมเหรอมันเจ็บป่ะ
ใช่ เดี๋ยวเฟอร์รานตอเรสไปก็ไม่ได้เล่นแล้ว
ทำไม
มันเล่นปีกขวา
แล้วไงฟอร์รานจะลงทุกแมตช์เลยเหรอ
ย้อนกลับไปอ่อนเปรี้ยเปียแรงคิดถึงเมียกลับอยู่กับเมีย
เมียเขาอาจจะอยู่อังกฤษเขาก็ได้
มันเป็นคนสเปนพี่มันอาจจะเมียมันอยู่เป็นคนสเปนก็ได้นะ
เมียคนสเปนไงกลับไปอยู่กับเมียไงคิดถึงเลย
อ๋อ
เมียมันก็คงมาอยู่เมียมันก็คงอยู่ที่อังกฤษด้วยปะวะ
หนีกี้กลับไป เมียมันลูกสาวเอลิเก้ไม่ใช่พี่เขาบอกอะ เวลาตอเลสอะ
ลูกสาวหลุยส์เอริเก้
มี เมียไอ้แวนไอ้แวนเดอร์เบนส์คือลูกเบอร์แคมป์อ่ะ
เออมันกินกันวนเวียนวนเวียนอย่างเงี้ยนะ
เมียเมียแอลลี่เป็นลูกเป๊ปเลยพี่ยังไม่ยังไม่ได้มา
ฮะเมียใครนะ
เมียแอลลี่
เป็นลูกใคร
แฟนแฟนแอลลี่ปัจจุบันเป็นลูกเป๊ป
ลูกเป๊ปกาดิโอล่าเหรอผู้หญิงผู้เล่นวะ
ข่าวมันจีบกันอยู่มันไปเที่ยวกันเยอะแล้วพี่แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามัน
มันกินกันวนเวียนวนเวียน
ตกลงอันไหนจะเป็นลายเซ็นนะซ้ายหรือขวา
อันนี้ก็ได้อะไอเดน
ซ้าย อันเนี้ยอันเนี้ยรัน อินเตอร์วันวัน
ไม่มันก็อยู่ซ้ายหรือขวาเนี่ยแหละพี่
โกเส้น
ลายเซ็น เห็นไหม
ทับเก้าสิบเก้า มาถ้าสูงเลย
กากอย่างนี้โปรเซสแน่นอน
อืม ไม่ใช่อินเสิร์ตไม่เอารู้แล้ว
อินเตอร์เอ้ยบาเยิร์น
แหม่สีก็สีเลยอินเตอร์ไปเยอะ
บูราซาเนี่ยเก่งไหมวะเก่งไหมอะ
พี่แบงค์ สเกล
เอฟ เอ็ม ว่าไงครับ
เอฟเอ็มว่าไงครับ
ไม่รู้จัก
บุญนาสา
ไม่รู้จักเลย
เป็นญาติกับสาป่ะวะ
ไม่รู้พี่
แต่ เหมือนบอก ดูเบรกใจเซยนะลายเซ็นดีมันออกยากยากเลยเดโก้เนี่ย
แต่ว่าออกออกดีนะเบรกแรกอะ
ใช่เมื่อ
ออกแรกอะ
เมื่อเทียบกับ possibility ตัวที่มันแบบพวกนี้เยอะมาก
เมื่อกี้ถามว่ากี้เหรียญมันไม่นะดูดีเลย
เฮ้ยมัน
เบรกหน้ามี
มันยิงลิเวอร์พูลนี่หว่า
อะไรอะ
อ๋อที่มันยิงลิเวอร์พูลแล้วมันแพ้ใช่ปะ
อะไรอะ
อินซากี้ยิงยูฟ่า
ยิงสองลูก
สองลูกปีสองพันเจ็ด
นี่น่าจะเป็นการรัน
ลันตัมลันตัมลันตัม นี่ไงแล้วกอด
บอกว่าเดียวแม่งมาเต็มเลย
เฮ้ยทับสิบ ทับสิบสีม่วงทับสิบ
โอ้โห
เฮ้ย อ๋อ
ลูคาคูกับดร็อกบ้า
ลูกบา
ห้าทับสิบ
ไม่ถ้าวางอยู่ในใจด้วยซ้ำ
เชลซี เมื่อกี้ก็ออกรันไปแล้ว
คิดดูนะถ้าคิดว่าซองนี้เป็นลายเซ็นนะผมคิดว่า triple แล้วอะ
อืมใช่พี่แม่งรวมมาเลย
โตนาลีนี่ไง เดเซนเดน
เอ้ย อย่างนี้ก็ได้นะ
โอมาริชาร์ด กรีลิช ออโม กอนซาเลส
อย่างนี้ก็ได้เหรอพี่
มันปลอบใจตัวเอง
อย่างนี้ก็ได้อยู่พี่ได้พ่อลูก
ทับสิบสวยดีนะ
สีม่วง
สีม่วงเนี่ย
ผมไม่อยากสิบสามไงพี่ไปทับสิบสีม่วงไง
สวยดิ
แล้วลายเซ็น triple ขอบมันเป็นอย่างนี้เลยนะ
ใช่
อืมใช่พี่
แต่เพื่อนเรา คือเมื่อกี้ถ้าเปิดซองนี้ก่อน แล้วนึกว่าเป็นลายเซ็นก็จะดีใจเกอร์
เราก็จะตื่นเต้นกันแบบ
ใช่
อ้าวอู้อู้อ้าว
เออจริงๆโตนาลี่ก็ได้
เริ่มแล้วเริ่มเริ่มแล้วเริ่มความหวังเริ่ม
มันจะไปออกเบรกหน้าที่แบงค์ไม่ได้มิลานแล้วไง
นั่นน่ะสิ
ปีหน้าแบงค์ลงปะ
ลงพี่แต่มันผมอาจจะไม่ผมเออผมผมไม่กลับมาเจอมิลานแล้วนะ
ยังมันจะไม่ได้พิลานไง
เดี๋ยว
ผมเชื่อมั่นแบงค์ที่เป็นกำลังใจให้
จริงๆผมก็ไม่ได้หาทางมิลาน
แต่มันได้มาแล้วเราก็ต้อง
กล่องที่สองครับ สองกล่องนี้มันเร็วเนาะ
เมื่อกี้ที่มันย้ายนี่เลยพี่ ไหลลงไหลหลุด
เฮ้ยผมวันนี้นี่เขียนยันแกนพาร์เตอร์เลยอะ
ก็มันเล่นไง
มิลานมิลานมิลานเออ
เพราะว่ามันเล่นมันเล่นปู่มันเล่นด้วย
แต่ต้องโทรไปด่าท็อปแต่มึงบูลลี่นี่หว่า
แต่ไม่เอารูปไม่เอารูปปู่มาลงปู่ไม่ได้ไปยูฟ่า
เต็ง เออ
ถ้าหนาแบบ Inception ใช่ มันบางกว่าครับ
ดูว่าแล้วแบบดูว่าเดี๋ยวมันไม่มีรูปบอก
ใคร
มันอาจจะยังไม่ก่อตั้งยูฟ่าก็ได้นะตอน
ลุงตู่
ช่วงนั้นอาจจะเล่น
นั้น
ยูโรเปียนอะ
ไอ้
ยูโรเปียนครับ
อยู่เป็นครับ
เรนช์ สเกตเทนเบิร์ก โซชา ยิงบาเยิร์น กอเรตสกา บราฮัมดีอาส ดาซา
ใช่ ไปบ่
โกเซน คูดุส โด นัมเบอร์เซเว่น
มันก็บูลลี่เกินนะอะไรไม่เคยอยู่ในยูฟ่าไม่ไม่ให้ไม่ให้ลงรูปเลย
มันติดลิขสิทธิ์ไง ลิเนส อินซากิ legend อาเก้เอโต
เฮ้ย นี่มันมีแต่ที่เดียว
ไทเลอร์อดัมซี่ไง
ไลฟ์ติ๊กไงพี่
เมื่อกี้ใครหาไลฟ์ซิกอยู่ บี วี ดี เคียซ่าเลวาน
หลานก็เป็นสปอร์ตที่ไม่เร็วนะแต่มันไม่มา ไม่เร็วแต่ไม่มา
เบเนเดชีลิเนช
รวมไปหมดเลยตอน random
เนเม ชายูซุฟเดเมีย
รวมผมหมดที่ random
โอริกิลิเนชบาซ่าไทเลอร์ดัมอีกใบฮาคีมี่กรีดมองวานบรองโฮสมาเร็วดีไหม ฮะซับเบีย
ถูกต้องไหมพี่
เอาเอามาดูนี่เลยเจ้น
แวนเดอร์ซา legend อ้าว
อ้าว
กรีลิชครับสี่สิบเก้าทำไมรันอยู่ตรงเนี้ย
บอก
แถมแถม
แถมเปล่า
แถมแถมแถม อันนี้ช็อตปริ้น
แรดฟอร์ด เจอราร์ด เอาละอย่างนี้กูเปิดเร็วไปเดี๋ยวกูอาจจะเจอลายเซ็นได้ปะเนี่ย เมื่อกี้เปิดความด้วยความเร็วมั่นใจมากตอนนี้เริ่มต้อง เอ๊ะทำไมกล่อง
ชะลอชะลอ
ทำไมกล่องนี้มันแปลกๆวะ
กล่องมัน
หรือว่า
ก็แบ
หรือว่าคู่นี้คือคู่ลายเซ็นวะ
หรือหรือว่าหรือว่าพลอย
เจอราร์ดวอลเล่อันนี้ลายเซ็นปะเนี่ย
พลอยควรอยู่
จริงๆด้วยเห็นปะ นะ
ใช่
ไปดูโอปะเนี่ย
ไม่ใช่
ทับยี่สิบห้า
ได้ลุ้นได้ลุ้น
ไม่พี่ผมผมและเป็นมีแต่อินเสิร์ต
เก้าทับยี่สิบห้าดูผมก่อนดิ
ไม่แต่มีตัวนั้นพี่อาจจะไม่ใช่
เฮ้ยใช่
คูลูเหรอ
ผมว่าไม่ใช่อ่ะ
เซโก้เหรอ
ผมว่ามีสิทธิ์ไปอินเตอร์อ่ะ
เซโก้เซ็นป่ะวะ
เซโก้ปะ
โก้อะ
โก้
โกเซนป่ะ โรบี้โกเซน
ยินดีด้วยครับพี่
ไป
มากเลย
เก้าทับยี่สิบห้า
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
นี่ก็ได้รันต่ำด้วย
ยอด
กูเป็น super hit เลย
ตอนแรกวันนี้บอกอะไรเบรกแรกสามพันเลยนะ
แสนหนึ่ง
เออเอา
นี่มันผิดอ่ะ มันผิด
พี่ทำไมพี่
ย้อนซองหนึ่งควรจะมีสิบใบใช่ป่ะ หนึ่ง
แปดใบไหมพี่
สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบเกินมาเห็นป่ะ มันถึงหนากว่า
แจกเพิ่มมะเนี่ย
การ์ดมันเยอะเกินสิบใบอ่ะ
ก็เป็นเรื่องน่ายินดีครับ
ใช่แต่ว่ามันก็คือ base card ที่เกินมาแต่ว่าการ์ดมันเกินมา
ไม่มันเป็นเพราะผมไม่ได้รับแบบลายเซ็น
หรือเราก็ไม่เคยนับซองลายเซ็นกับซองรันมาก่อนนะครับพี่
เออ
อาจจะเป็นซองลายเซ็นคือไม่ได้ดึงเบสออกคือเสียบไปเลย
โอ้โหต้องแรงแล้วครับยอมยอม
แบงค์นั่งเลย
หมดแล้ว
หมดแล้วนั่ง
ครับสี่
เบรกหน้าอยู่ว่าเบรกหน้า
ห้า
ชอบอย่างนี้อยู่พี่
เบรกหน้าเล่นว่า
มีมีชื่อพี่แต่แต่ทีมอะไรก็ไม่รู้
ขอเล่นด้วยเอาเขาอีก
เล่นอีกเล่นอีก
ไม่เข็ด
เติ้ลถึงทำแบงค์มาด้วยเหรอเนี่ย แบงค์เขาบอกว่าเมื่อแก๊งเติ้ลกลับเมื่อไหร่โทรบอกด้วยเขาจะได้ขึ้นมาจากข้างล่างครับ
แบงค์ไม่แอบอยู่ข้างล่างแอบอยู่ในรถ
อ้าวอย่างนี้มั่นใจเล่นแลนด์ต้องแพ็กกับคนอื่น <laughs> เอาสองซองบนนี่โอ้โหไม่จืดครับ
โอ้โห
เก๋ามานานเก๋าว่าแม่นเก่งรู้จริงเรียบร้อย
คือเราก็คงต้องแบบสไตล์คือเปิดมาถ้าเจอก็ขอวางไว้ก่อนเอาไปลุ้นสุดท้ายจบ
อ่าไปไปไปดูด้านหลังคือที่หลังผิด
ไม่
โอ้โห
นี่
เสียฟอร์ม number one เลยนะครับ
อุตส่าห์ เปิด อุตส่าห์เปิดโกเส้นให้นะ
เฮ้ยโอ้โหอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจริงๆคือไอ้นี่ก็ลายเซ็นอีก
เออแจกมาอาจจะแจกมาก็ได้พี่
เออพี่ไม่แน่หรอกนะ อาจจะเออเหรือนะพี่
ซับซ้อนไงซับซ้อนเอาให้
ถ้ามันเออเหรอก็แปลว่าต้องมีกล่องใครที่ไม่มีลายเซ็น ถ้าอันนี้มันเออเหรอมาแล้วมีลายเซ็นให้เพิ่มเนี่ยก็จะมีคน
ก็ก็แปลว่าจะมีคนที่สวย
ในโลกนี้
สักคน
ก็จะเป็นกล่องสแกนเราละ
แล้วกล่องนี้
เช่นสิทธิโชค
หรืออาจจะเป็นเบรกต่อไป ของพี่ แต่ก็แฟร์ดีนะ
กล่องนี้รับฟอร์สองใบเลยหลังจากที่ไม่มามานาน
ก็สรุปก็คงเป็นโด้แหละที่ชอบปิ้น
โดเมื่อกี้สองใบนี่กรีลิชครับ สี่สิบเก้า
อาจจะมีก็ได้นะลายเซ็น
เหมายกกล่องขายไหมครับเติ้ลอยากได้ได้กล่องละเดี๋ยวขายเติ้ลกล่องละหมื่นแปดหมื่นเก้าแล้วกันครับลดให้ด้วยเห็นไหม
ใช่ครับ ผมจะซ้อมแบบกลับไปแบบไปถึงนี่เด็ก ผมไม่เอาละ
เอ็งโกโลแวนไดมาคินยอสนูโนเมนเดสนี่
นี่เข้านะเอาเอาวิเศษเลเจนด์มาที่นี่กันนะ
สองซองสุดท้าย ซึ่งมันไม่น่าแถมมาหรอกมันแค่กล่องนี้มันอยู่ผิดที่
เฮ้ย
อะไร
ก่อนพี่ตื่นเต้นก่อนเผื่อมันจะแทง
ไม่ไม่แถม
แถมก็ดีสิครับ
ไม่โอ้จบแล้ว
จบแล้วครับ
โอ้โหตอบได้เลยไม่ไม่
เซโก้เนโกวิลเลียมเมสซี่ดร็อกบ้าเดเมีย
เมียมาเยอะ
โอ้โหอินเซตมันเบื่อ
จริงๆแบงค์เนี่ย
ใจร้ายไปเซลต่อดีกว่า
ลดภาระให้พี่อีก แยก เอ ซี ตัวเองออกไปแล้วจบ
ไม่ต้องแยกหรอก
พี่คน
มันแรกแป๊บเดียวเลยครับมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่
สามสามใบไม่สี่ใบ
ดู ดูดูปลาน้อยดิตอนนี้ปลาน้อยนี่แซวคนอื่นได้แล้วว่า
เออ
กาบี้เดเคทเลลิเนชดร็อกบาคอสตาอาดิเยมี่เอนเซนเดโอมาริชาร์ดโมรีบาแล้วก็แฟรงกี้เดยองหมดจบเหลืออีกหนึ่งเบรก
วางมันครับเนี่ยไอ้กระดาษจะไม่ปิวไหม
โมริบ้านี่เก่งนะครับ
เบสมาดูนี่
โมริบ้าไลซิกนะครับ
โอ้โหลุ้นขนาดว่าลายเซ็นแบบเอาเบรกก็ยังดี
นะครับ
ต้องไป
น่าสงสารน้องผมมากพี่
โมริบ้า
คุยทีแรกจะเอาลายเซ็นคู่
ผมว่า
เอฟ เอ็ม Player
เรียงเรียงก็สวยอยู่นะ
Top สิบวันที่
น่าสงสารมากตอนแรกจะเอาเหลือลายเซ็นคู่ทำไปทำมาปอกแค่เบรกก็ยังดี
แม่งรู้อีกเบรกนึงไง
ได้อะไรพี่
เร็ว เร็ว
จริงหวังหวังจะได้ เอ ซี ก็ก็ดีแต่มันไม่ได้ออก
มันไม่ออก
คือได้ เอ ซี ไหมดีแต่มันออกไหม
ก็คือเวลา random ได้ทีมดีอะพี่คือเราได้ทำการใช้ดวงทั้งหมดของเราไปแล้ว
คือไม่ได้ใช้ดวงในการลุ้นนะใช้ดวงในทีม
เอาทีมเหี้ยทีมแย่
สังเกตว่าพอเราได้ทีมดีมันจะออกเยี่ยมพอเราได้ทีมเยี่ยมจะออก
คือเออเหมือนเวลาเล่นไซเล่นอะไรเลยอะเวลา random team นี่คือ เหมือนตอนนั้นไอ้บุนเดสอะเวลา random ได้จูดได้แบบพาแลนี่คือแบบโอ้โห
ชนะ
แม่งโคตรมั่นใจแล้วแม่งก็
ไม่ออก
ไม่ออก
แล้วพอไป random ได้ตกแบบ ปลายบวก รูดออก
ประจำ
ทำไมเอ็มนี่นะใช้ดวงหมดแล้ว
เออจริง
บุ๊กเล็ตมาซื้อไว้หนึ่ง spot โอ้ย random ได้ก็เสียดายจังเลยนะแต่ก็ได้เราหนึ่ง ใช้ดวงหมดแล้วชีวิตไม่ได้แล้วนะ
เหมือนสมัยก่อน อีแม็กที่มันชอบบางทีมันมีดูโอหรือ triple ตัวโง่ตัวดีๆอ่ะก็ด้วยความที่เราเป็นพวก
ใช่
ถูกแล้วเออ
cheap แทนที่จะซื้อตัวแพงๆเนี่ย
ตัวตัว
ได้
กูก็จะไปทุกคนในประเทศไทยก็จะไปเจาะต่อตัวน้อย
น้อย ตัวน้อยไว้
แล้วเวลาออกเขาถามว่าขาย spot ให้เขาไหมไม่
ไม่ random ครับ
random
โคตรมั่นใจอ่ะ ผมจำได้ตอนนั้นก็คือต้องไปไล่เล่นฮงโจซานเซไปไล่เล่นอะไร
เออไม่หมดด้วยโดนโวย
แถวบ้านเรียกว่าใจหมามาก เวลาคนเขาได้ตัวแพงๆถามว่าขาย spot ให้เขาเถอะไม่
random random please
recap random หนึ่งครับแรดฟอร์ดสองใบครับ เค ดี บี หนึ่งใบ
สองกล่องสามอาร์ต
กรีลิชทับสี่สิบเก้ามีทับสิบสวยดีเนี่ย
เออมันไม่มีโต๊ะเลยเหรอ
ลีเนจห้าทับสิบ
มีแค่สามใบได้อาร์ต
แล้วก็ ซาบาเยนทับเก้าสิบเก้า and โกเซนทับยี่สิบห้า เรียบร้อย อ่ะ ทุกคนลุ้นกันอีกรอบ
ช่อง
เดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้ให้ stop recording ก่อน
นี่ไง ไม่
อ๋ออ๋ออยู่เซตหนึ่ง
โอ้ย shit
อีกเซตหนึ่ง
เดี๋ยวมันก็ต้องค้างอยู่เนี่ยเบื่อเบื่อใน Facebook เนี่ย เมื่อไหร่